กองทัพใหญ่ทั้งสองต่อสู้กัน นครสามีได้ธรรมจักษุ กองทัพน้อยสังโยชน์สามถูกเผาพินาศ สมุทัยขอพักรบ ในขณะที่นครสามีเพ่งพินิจทะลุสมถะเข้าไปพบวิปัสสนานั้น กองทัพใหญ่สังโยชน์ทั้ง10กองทัพน้อยได้เข้าโจมตีกองทัพใหญ่มรรคทันทีตามคำสั่งของสมุทัย เพื่อจะยึดภูมิประเทศที่รวมถนนสี่แพร่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งนิเวศของนครสามีอันกองทัพใหญ่มรรคยึดตั้งอยู่ แต่กองทัพใหญ่มรรคได้เตรียมพร้อมอยู่แล้วจึงต่อสู้ป้องกันชัยภูมิสำคัญของเมืองไว้ได้ เสียงต่อสู้กันดังเข้าไปถึงภายในนิเวศแห่งนครสามี ทำให้นครสามีต้องชะงักการเพ่งพินิจทูตทั้งคู่ ไปเพ่งพินิจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นโอกาสให้คู่อาสวะรีบยื่นหน้าเข้ามาชักชวนให้ทิ้งทูตทั้งคู่รีบออกไปกับคู่อาสวะโดยเร็ว สมุทัยกับกองทัพใหญ่สังโยชน์กำลังช่วยปราบศัตรูกำลังจะชนะอยู่แล้ว แต่นครสามีได้มีศรัทธาตั้งมั่นในองค์พระบรมครูแล้วและได้เห็นสมุทัยเป็นตัวเหตุแห่งทุกข์เสียแล้ว จึงไม่ยอมทิ้งทูตทั้งคู่ออกไปกับคู่อาสวะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าฝ่ายไหนจะชนะ ได้ระลึกถึงคู่บารมีฝ่ายคู่บารมีได้ปรากฏขึ้นทันทีและบอกว่าฝ่ายกองทัพใหญ่มักจะต้องป้องกันชัยภูมิแห่งเมืองไว้ได้แน่นอน และจะยกกองไปทำลายกองทัพใหญ่สังโยชน์ถึงที่ตั้งได้ด้วย คู่บารมีได้สนับสนุนอยู่เต็มที่ขอให้เบาหทัย และอย่าทิ้งทูตทั้งคู่ดำเนินการเพ่งพินิจต่อไป นครสามีจึงสิ้นนิวรณ์สิ้นกังวลเพราะเหตุสังโยชน์ กลับมาเพ่งพินิจสมถะใหม่ มองทะลุเข้าไปพบวิปัสสนา จึงเพ่งพินิจวิปัสสนาก็ปรากฏสัจจะทั้งสี่ขึ้นในวิปัสสนาเหมือนดังกล่าวในพระพุทธสาร ขณะที่สัจจะทั้งสี่เริ่มปรากฏขึ้นแก่จิตธาตุแห่งนครสามีกองทัพใหญ่สังโยชน์ได้พ่ายแพ้กองทัพใหญ่มรรค ถอยออกไปตั้งอยู่ในที่มั่นเก่า มรรคบดีแม่ทัพใหญ่มรรคได้สั่งกองทัพใหญ่มรรคยกติดตามออกไปเพื่อทำลายล้างเพราะถึงจังหวะที่จะต้องปฏิบัติในขั้นเด็ดขาด กองทัพใหญ่มรรคได้ยกออกไปประชิดกองทัพน้อยทั้งสามของกองทัพใหญ่สังโยชน์คือกองทัพน้อยสักยทิฏฐิ กองทัพน้อยวิจิกิจฉา กองทัพน้อย ศีลพตปรามาสกองทัพใหญ่มรรคได้ระดมโจมตีกองทัพน้อยสังโยชน์ทั้งสามนี้ทันที มุ่งบทขยี้ให้แหลกลานเป็นการประเดิมชัย ขณะที่กองทัพทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันถึงขั้นเด็ดขาดธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรม ได้บังเกิดผุดขึ้นแก่นครสามีว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ในขณะเดียวกันนี้ได้ปรากฏลำแสงจากกองทัพใหญ่มรรคมีตบะอำนาจยิ่งกว่าระเบิดทำลายใดๆในโลกทั้งสิ้น พวยพุ่งไปเผากองทัพน้อยสังโยชน์ทั้งสามคือ สักยทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถืออัตตาตัวตนในสกลกาย วิจิกิจฉา ความลังเลเป็นเหตุไม่แน่ใจในปฏิปทาทางดำเนินของตน ศีลพตปรามาส ความถือศีลและวัดต่างๆ ด้วยความปรารถนาผลมีลาภยศเป็นต้น หรือด้วยความเชื่อถือว่าศักดิ์สิทธิ์ สิ้นซากไปในชั่วขณะจิตเดียว บรรดาทุจริตและหัวโจกอันธพาลวายร้ายทั้งปวง ก็วอดวายไปสิ้นพร้อมกัน สมุทัยกับคู่อาสวะได้สลบสลายไปครู่หนึ่งจึงฟื้นขึ้นมา แต่ก็กลับเป็นสมุทัยกับคู่อาสวะอีกคนหนึ่ง ซึ่งหายความร้ายกาจไปเป็นอันมาก และขอสงบพักรบกับกองทัพใหญ่มรรคทันที ความจริงก็เป็นเช่นนั้น เมื่อความดีเข้มแข็งเต็มที่แล้ว ความไม่ดีก็จะพ่ายแพ้สงบเงียบไปทันที ความสำคัญอยู่ที่ว่า ทุกคนควรพยายามอบรมความดีให้เจริญให้เข้มแข็ง จนถึงขนาดทำให้ความไม่ดีสงบเงียบไปอย่างสิ้นเชิง แบบผู้แพ้อย่างราบคาบ